อะไร
ย้ายย้ายปูม้ามาแล้วว่า
ซื้อมาสิกูจะยำให้กิน
ใช่ที่อยู่เป็นตัวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่อันนั้นน่ะ
ไม่ใช่อันนั้นดูแล้ว
เอาเหรอ เอาแล้วมันเป็นแบบ
ไม่ใช่ที่พี่น้อยซื้อมา
ใส่กรอกค่ะใส่กรอกวุ้นเส้นนะคะ ข้าวผัดกะเพรา เดี๋ยวเราจะรอเขานู่น เมื่อไหร่จะได้กินจ้าตำแครอทมึงจะห่อกำลังแบ่งห่ออยู่อะรอไปรอวนไปค่ะ
เดี๋ยวห่ออยู่ ห่อไม่มีแครอทเดี๋ยวจะตำถั่ว
เอาแฮนลงไป
ลัง
คลิปเปิดแล้วนะเนี่ย
หล่นแล้วหล่นอีกอย่างนี้
กินอะไรก็ไม่พ้นมือหรอกนั่งรอกินไปเรื่อยๆนั่งเป่าเจ้าของห้าง อร่อยพี่ เปรี้ยวกินไหมเปรี้ยว
คนกินข้าวอิ่มแล้วมาให้กันกินตอนแรกก็ไม่กินอะไรละ มานั่งเฝ้า
อร่อย
กินปลาหมดตั้งหัวหนึ่ง
ตำแตงได้ไหม
เออตำอะไรก็ตำมาเหอะให้อภัยละ
ได้
เพราะว่าหาถั่วไม่เจอ
เออจำก็แบบแกงเยอะอยู่
เนาะ
อืม
ค่ะ
ไม่อยากขออีกนะ
ยังร้อนแล้วเหรอไปพักโทมัสเต้นป้าแอนไป
ยอกแมทแล้วนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะป้าแอนสวยๆ ไปขอบคุณค่ะป้าแอนสวยๆ ฮะ
ดูพ่อแม่แม่สอนสอน
มัน
ขอบคุณค่ะนานานัทด้วย
ไปอย่างนี้แหละ
เดินทามันต่อหน้ามันนั่นแหละ
เอาเร็ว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 มาจะเก็บ
เห็นไหมลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนไงป้าติ๋มดูไว้มีลูกมีหลานอย่าไปทำแบบนี้นะป้า
เอา
นะ ลูกแม่ไม่สั่งสอนดูไว้นะ มีลูกมีหลานอย่าทำแบบนี้นะ
เขาอัดวิดีโอแล้วเนี่ย
มันไม่มีลูกสั่งสอนแล้วแม่ต่อไปลูกจะสั่งสอนพ่อแม่
ไปล้างมือสิลูก
ใช่ที่บ้านน่ะลูกสั่งสอนแม่ ไม่มีใครสั่งสอน
มันกัดใครไม่ได้มันก็กัดลูกกัดหลานและเจ้าของร้าน ความสุขของมันในการกัดลูกกัดหลาน เวลาเขาไม่มาก็บ่นหา
อืม
อืม
มีอย่างน้อยก็ป้าติ๋มอยู่ข้างบนแหละง้ออะไร
ไม่ใช่น้ำฉันนะเนี่ย
ป้ายาเบียร์เหรอ
เหมือนฉันแหละ
ไก่แต่หอมหัวใหญ่
ตอนฉันไม่มาก็
ใส่น้ำตาลชิมดูดิ
พอฉันมามันก็ให้ฉันอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ย กว่าฉันจะบอกว่าน้อยมึงห่อเสื้อผ้าไปนอนร้าน
ถึงไหม คับเป็ดอะบอกก้อมเดี๋ยว
โด ใช่ไหม ลูกปิดไฟยังคะ
ปิดไฟด้วยปิดประตูด้วย
อะไรมันไม่ได้เปิด
มันไม่ได้เปิดไฟ
มัน
ปิดประตูเซ็ง
เปิดประตู
ไม่ได้ล้างมือ
อะเด้อ
ไว้
บอกไปล้างมือเลย
เปิดแล้วล้างแล้ว
ล้างแล้วเหรอ
เซ็งอะเด้ออะไรยัง
เอาไปไว้นู่นหน่อย
ให้ปอดเซ็งอะเด้ออะไรยัง
เขาไม่แสดงกันเดินวะนะ
บรอเซ็งอะเด้ออะไรอินแนวสอ บอดถั่ว
ไปสแตนไอทูว่าก่อน
ได้เนี่ย
ไปบางความนะครับของเด็กหน่อยเมืองเลย
ลูก
ลูกเคืองเลย
มาถ่ายฮะมาถ่ายฮะ
ไม่เป็นไรค่ะนี่
นู่นนู่นนู่นดูเลย
นู่นเดี๋ยวมันมา
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะ
ลูกดูไว้เนี่ยลูกแม่ไม่สั่งสอนนั่งดูดี
นี่นี่ไหนทำใหม่อาลีน่าทำใหม่ลูกสวัสดีค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะป้าแอนขอมอเต้นก่อนค่ะขอมอเต้นก่อน
เห็นไหมแม่ไม่สั่งสอนเห็นยังหลักฐานชัดๆ
มันจะสั่งสอนแม่ไงบอกให้พูดภาษากับมันดีๆ
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมค่ะคือค่ะ
นาน ดูซะมั่งว่าเขาน่ารักจัดตาย
ตอนนี้แม่สั่งสอนแล้ว
มีแต่อีป้านี่แหละมีแต่อีป้านี่แหละ ไม่สั่งสอนตัวเอง
ถามป้าแอนซิรหัสอะไร
เนาะ ลูกเคืองเมืองเลยนะฮักจะตาย
ศูนย์สามหกหก
เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆค่ะโอ้ยแสงก็ว่าเห็นหงดอกค่ะ ย้อนแสงนะคะพี่น้องย้อนแสง
กลายเป็นนิโกรไปเลย
มาบ้านแอนกินอะไร
แหม ปกติก็ดำอยู่แล้ว
อ้าวกัดไปให้พอเลย กัดให้รอบวง
วันนี้หลับสบาย
เดี๋ยว
อุ๊ยตายแล้วเอา
วันนี้หลับสบายเลย
เอาให้ตบทีนึง เพราะวันนี้เขาไม่ให้พูดไม่ไม่ให้ด่าด่าไอ้น้อยตั้งแต่เช้าแล้วพี่
อืม
เขาบอกให้อยู่ดีสบาย
วันเนี้ยไม่ให้ด่า
แซ่บแบบนะ
เขาไม่ด่าจะด่าทั้งวันเลย
ไง ด่าไอ้นะน้อยตั้งแต่เช้า
ตำไม่ไหวเด้อตำแตงหัน
กินนะ
ให้กินตำแตงนะไม่ได้ให้กินไอ้มะเขือเทศ สีน่ากินอยู่
อืม อร่อย
เนี่ยเนี่ยตำแตงนะจ๊ะตำแตงกินไปเรื่อยๆนั่งเฝ้าเจ้าของห้านพี่น้อง คันในเขามาแล้วก็เฝ้ากันนี่นี่แหละไม่ต้องไปใส่ละ ชิมหน่อย อืม อืมเผ็ดเปรี้ยวเค็ม อืมแซ่บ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 